สำหรับคลิปนี้นะคะ บิวก็จะมาแชร์วิธีการรับมือหรือวิธีการก้าวผ่านเรื่องแย่ๆในชีวิตค่ะ แบบว่าไม่ว่าจะเป็นคะแนนไม่เป็นตามที่เราหวัง หรือว่าเราเจอเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่มันไม่เป็นแบบที่เราคิดแล้วมันไม่ได้ส่งผลดีกับเราค่ะ ก็มาดูกันว่าวิธีรับมือของบิวเป็นยังไง สวัสดีค่ะ กัปตันบิวตี้นะคะ ก็ค่ะแน่นอนนะคะ พวกเราส่วนใหญ่นี่ก็เกิดกันมาแบบ สิบเจ็ด สิบแปด ปีแล้วถูกไหม เพราะฉะนั้นที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ต้องมีสักวันหนึ่งแหละที่แบบมันรู้สึกเศร้าเสียใจเจอกับความผิดหวัง หรือเจอกับอะไรที่มันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดอะไรเงี้ยค่ะ สิ่งแรกที่บิวทำเวลาเจอเรื่องพวกนี้เลยก็คือซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเองค่ะ คือถ้าเราเศร้าเราเสียใจเราอยากร้องไห้ก็ ร้องไห้เลยอาจจะไปหาที่ที่แบบไม่ส่งผลกระทบต่อคนรอบข้างอะค่ะ แล้วก็ปลดปล่อยอารมณ์แบบเต็มที่เศร้า เราเศร้า อย่าไปเก็บ สองนะคะ หลังจากที่บิวทำการปลดปล่อยอารมณ์ทั้งหลายแหล่ของบิวไปจนโล่งแล้วเนี่ย บิวก็จะมานั่งวิเคราะห์ถึงข้อดี ข้อเสีย สาเหตุ แล้วก็แนวทางแก้ปัญหาในความผิดพลาดครั้งนี้ค่ะ ดูว่า หนึ่ง ปัญหาครั้งนี้มันให้อะไรดีๆกับเราบ้างไหมมันสอนอะไรเราบ้างหรือเปล่า สอง แล้วมันส่งผลเสียอะไรกับเราล่ะ สาม ทำไมมันถึงเกิดขึ้น สาเหตุของความผิดพลาดครั้งนี้มันอยู่ที่ไหน แล้วก็สี่ก็คือในอนาคตต่อจากนี้เนี่ย เราจะสามารถทำอะไรได้บ้างที่จะแก้ไขความผิดพลาดในครั้งนี้ หรือว่าลดขนาดความผิดพลาดในครั้งนี้เนี่ยให้มัน เอ่อ มีผลน้อยลง ส่วนข้อที่สามนะคะ หลังจากที่บิววิเคราะห์ทั้งหลายแหล่แล้วเนี่ย บิวก็จะไปหากิจกรรมฮีลใจทำค่ะทำอะไรก็ได้ที่เราทำแล้วเรามีความสุข ทำอะไรก็ได้ที่เราทำแล้วเรารู้สึกว่าเราจะมีพลังในชีวิตมากขึ้น อาจจะดูหนัง ดูซีรีส์ เล่นดนตรี เล่นกีฬา ไปไหนก็ได้ ทำอะไรก็ได้ที่ทำให้เรารู้สึกมีพลังในการใช้ชีวิตมากขึ้นค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยพอบิวชาร์จพลังมาเต็มที่แล้วใช่ไหมคะ ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนที่สี่ ก็คือจะนำแนวทางแก้ไขปัญหาที่ตอนนั้นบิวคิดไว้เนี่ยมาลงมือทำในตอนนี้ค่ะ ก็อยากจะฝากทุกคนว่าทุกอย่างมันจะเป็นไปได้ มันจะสามารถแก้ไขได้ มันไม่มีคำว่าสายเกินไป ทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นได้ถ้าเรามีความพยายามมากพอค่ะ คมเลยปะล่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ สำหรับวิธีการรับมือกับวันแย่ๆของบิวนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะพอเป็นประโยชน์ แล้วก็เป็นแนวทางในการใช้ชีวิตของเพื่อนๆได้บ้างเนาะ ก็สำหรับใครนะคะที่กำลังเจอกับเรื่องแย่ๆ หรือปัญหาอะไรสักอย่างในชีวิตก็บิวเชื่อว่าทุกคนจะสามารถก้าวผ่านมันไปได้นะคะ ตอนนี้เราอาจจะมองว่าปัญหานี้มันแบบใหญ่มากเลย ยากมากเลย แต่ว่าบิวเชื่อว่าถ้าวันหนึ่งเราสามารถก้าวผ่านมันไปได้แล้วเนี่ย แล้วเราหันกลับมามองเนี่ย เราก็จะภูมิใจค่ะที่เราก้าวผ่านมันมาได้ อยากให้ทุกคนเชื่อว่าทุกอย่างมันเป็นไปได้ ถ้าเรามีความพยายามมากพอนะคะ สู้ๆ สู้ไปด้วยกัน เย้ ไปละ บ๊ายบาย